มีเมนูมานำเสนอครับพี่น้อง รอบดึกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง รอบดึก รอบดึก หมี่แห้งครับพี่น้อง หมี่เหลืองแห้ง หมี่เหลืองแห้ง กับหมากกระเจี๊ยบครับพี่น้อง แล้วก็ผักสองสามอย่างครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ ครับพี่น้อง พริก ใส่กับหมากกระเจี๊ยบครับพี่น้อง พริกหยวกครับพี่น้อง อากาศก็ฮ้อนๆ ครับพี่น้อง ก็หาแต่แนวฮ้อนๆ นี่แหละมากิน ตามด้วยผักสลัดครับพี่น้อง กระเจี๊ยบอ่อนครับพี่น้อง ส่วนเอาเนื้อครับพี่น้อง เนื้อเปื่อย กระเจี๊ยบอ่อนกับเนื้อเปื่อยครับพี่น้อง
อยากได้จังเลยนะ เอาลองปอกน้ำ ฮะ ลองปอกน้ำเวลา
นี่ครับพี่น้อง ลูกชิ้น ชิ้นเนื้อครับพี่น้อง ลูกชิ้นเนื้อแท้ ลูกชิ้นแชมป์ครับพี่น้อง ใส่กับเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยแล้วก็หมี่เหลืองครับพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนกันครับพี่น้อง ต้มเอ็นครับ เอ็นแก้วครับพี่น้อง ใส่ลงไป เนื้อเปื่อย ตามด้วยเส้นครับพี่น้อง เส้น ตามด้วยพริกครับพี่น้อง พริกเผา พริกสดครับพี่น้อง เอาไปเผาไปคั่ว แซ่บๆ ครับพี่น้อง เนื้อสดครับพี่น้อง ตามด้วยลูกชิ้นคือเก่าครับพี่น้อง
เฮ็ดพริกผัดนั่น
โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนครับพี่น้อง อีกจักคำครับพี่น้อง ฮ้อนหลาย ฝนสิตกก็บ่ตก